ยังไม่มีใครข้ามมา รู้สึกว่าคนนี้ยังไง คนนี้ยังไง ไม่ข้ามมาอะไรต่อยเลยต่อยลมเหรอ ต่อยลม <laughs> เฮ้ยมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไปแล้วหนึ่งสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ใน map Hide and Seek Transform นะคะ map นี้ โอ้โห เล่นหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าที่พี่นิวกลับมาเล่นอีกก็เพราะว่านี่เลย มันมีตัวละครมาใหม่นั่นคือ อ่ะ ไปดู shop กันนะ นี่ค่ะ ตัวละครใหม่คือเจนน่านะคะ เจนน่าผู้กำลังโด่งดังแล้วก็เป็นดาราดังใน Roblox นะคะ จะบอกว่า map ซ่อนแอบแบบนี้นะ ทันสมัยทุกอย่างนะ แม้แต่ Squid Game ก็มีนะคะ นี่ แล้วก็จะมีตัวละครแบบโอ้โหมากมายครูบาวดี้ก็มานะ มาเพียบเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ มาใหม่ล่าสุดคือเจนน่านั่นเอง โอเค ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราต้องรอให้เพื่อนเราเล่นกันก่อนนะ เพราะว่านี่ค่ะพี่นิวมามาช้าไป และนี่ค่ะ เจนน่าจะเป็นคนหานะ ในระหว่างที่เราแบบว่ากำลังรอเบื่อๆเราก็มากระโดดนะคะ obby เล่นนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วมันก็จะมีตังค์ให้เราด้วยนะ นี่เป็นยังไง เออ ได้ตังค์มาด้วยนะ ในระหว่างที่เรารอนะคะ เดี๋ยวพี่นิวมาเห็นตู้กาชาปองอ่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นการสุ่มเอ่อสุ่ม item เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูนะ ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญ มันก็จะมีตัว rare ตัว epic ตัว omega ตัว common ตัวโอเมก้านี่คือตัวได้ยากสุดนะ โอกาสได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์มาลองเปิดดูกันนะคะ มันเหมือนเป็นตู้กาชาปองอ่ะ โอเค เฮ้ย อุ้ย ทุกคนได้แล้วโอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะได้เข้าไปเล่นแล้วนะคะ เรามาเลือกด่านกันเลยนะ เลือกด่านเลือกโหมดนะ เอ่อ ทุกคนโหวตเป็น classic mode นะคะ classic mode ก็คือมีคนหาหนึ่งคนป่ะ แล้วก็นอกนั้นเป็นคนแอบ อ่ะมาดูกันนะ อ๋อ มีสามคนก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่นิวจะได้เป็นคนหาหรือคนแอบนะคะ สรุปแล้วได้เป็นคนแอบนะคะ แล้วก็ต่อไปก็มาเลือกเลือกด่านกัน มี เอฟ เอ็น เอฟ ด้วยเหรอ โอ้โห โอ๊ย แต่ว่าทุกคนไปเลือกนี่หมดเลยอะ Sweet Home นะคะ Sweet Home จะบอกว่าเป็นด่านคลาสสิกมากอะทุกคน นี่ไงพี่นิวสามารถเปลี่ยนได้ไหมอะพี่นิวขอเป็นอะไรดีอะถังขยะไม่อยากเป็นอะอืม เป็นแอปเปิลแล้วกันนะ เนี่ยเป็นของเล็กๆอะพี่นิวว่ามันน่าจะแอบดีนะ ในขณะที่เจน่านั้นกำลังรอที่จะเข้ามา <laughs> คือตอนนี้เราต้องแบบว่าไปทำการหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก่อนนะคะ แอปเปิลต้องอยู่ในครัวป่ะ อุ้ยแต่ว่าอยู่ตรงนี้มันจะเด่นไปนะ ไปอยู่ไหนดีแอปเปิลแอปเปิลไม่ควรอยู่ในห้องน้ำนะเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วว้ายทุกคนอยู่บนโต๊ะไหมเออนี่ไงนี่ไงเฮ้ยไปเหล่าเจน่าโอ้โหยมาเลยเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดนโอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดนมีเจน่าต้องสองสามคนนะคะโอเคเมื่อกี้เกือบไปแล้วนะหนูไปต่อยถังขยะอย่ามาต่อยแอปเปิลนะแอปเปิลนะอย่ามาต่อยแอปเปิลนะ อย่านะกำลังชั่งใจอุ้ยไปต่อยอะไรบนโต๊ะก็ไม่รู้ในระหว่างนี้เราก็ อยู่นิ่งๆอย่างเนียนๆนะคะไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้อะลองส่องดูมีตัวนูบด้วยนะคะ แล้วก็เจน่าเจน่าบุคคลที่หนึ่งเจน่าบุคคลที่สองโอ้โหเจน่าสองคนตอนนี้นะคะมีคนหาสามคนด้วยกันนะอุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนกับว่าเราเห็นเพื่อนเราเป็นโทรศัพท์นะนี่ไงอยู่ใต้โต๊ะไม่น่าจะรอดนะเนี่ยขยับขนาดนั้นเจน่าก็รู้หมดเดโอ้โหดูวิ่งหนีอ่าอุ้ยมีหัวใจให้เจน่าเก็บด้วยอ่ะ ตอนนี้กำลังเอ่อทำการวิ่งไล่โทรศัพท์อย่างว้าวุ่นเลยนะคะอ่ะรู้สึกว่าตอนนี้เหลือคนแอบประมาณห้าคนนะอ่ะแล้วก็คนหาเหลือสามคนด้วยกัน นะเจน่าไปต่อยตู้รองเท้าแล้วตอนนี้นะตัวนูบเราก็อะไรเนี่ย <laughs> เดินวุ่นไปหมดเลย เจน่าไปต่อยรองเท้า อ่ะอีกคนนึงก็ไปอยู่ด้านนอกอ่า กลับมาที่เราดิโอเคอุ้ยอุ้ยเดินผ่านเราแบบเป็นว่าเล่นเลยอ่ะอ่าอุ้ยตอนนี้เหลือคนแอบแค่สี่คนแล้วนะคะยังไงเจน่ายังไงเจน่าเจน่ายังไงเจน่าต่อยจานไปแล้วหนึ่งเจน่า เจน่าต่อยแล้วไปแล้วหนึ่งเจน่ารู้ได้ยังไงอ่ะเจน่าโอ้โห เกือบจะชนะแล้วเชียวโอ้ my god ทุกคนเรามาโดนเจน่าต่อยในเกือบวินาทีสุดท้ายนะคะแอบส่องกันซิอ่ะโอเคนะเจน่ายังเหลือสองสามคนอ่ะหมดเวลานะคะ สรุปแล้วคนแอบเป็นฝ่ายชนะไป ยู เอ็ม วี พี ไปแล้วนะคนนั้นนะรู้สึกว่าทุกคนจะไปเลือก classic mode อีกแล้วนะโอเคไม่เป็นไร classic mode ก็ classic mode นะคะอ่ะได้คะแนนไปอย่างท่วมท้นนะต่อไปก็มาดูกันว่าเราจะได้เป็นคนหาบ้างหรือไม่ สรุปแล้วยังไงอุ๊ยครั้งนี้ได้เป็นคนหานะคะโอเค ครั้งนี้พี่นิวได้เป็นคนหาต่อไปเรามาโหวตด่านกันนะคะรู้สึกว่าเอาเป็นบ้านผีสิงได้ไหม อ่ะเอาเป็นบ้านผีสิงแล้วกันนะ Haunted House นะคะบ้านผีสิงได้ไปนะคะอ่ะมาแล้วนะโอ้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยบ้านผีสิงอ่ะเอ๊ะหรือว่าเคยเอ๊ะน่าจะเคยนะแต่ก็ลืมนั่นแหละนี่ค่ะก็คือพี่นิวนะคะเป็นเจนน่านะคะตอนนี้มีเจนน่าประมาณสามคนด้วยกันนะกำลังยืนเรียงกันอยู่จะซูมยังไงให้เห็นหน้าเจนน่าเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่ะนี่ไงเนี่ยมีเจนน่าสามคนนะคะมีคนหาสามคนด้วยกันนะแล้วก็มีคนแอบเก้าคนโอ้ my god โอเคมาแล้วไป let's go ไปเลยนะคะ มีหัวใจอยู่ประมาณกี่ดวงเนี่ยห้าหกเจ็ดแปดอุ้ยโอ้มาถึงก็ ถังถังขยะถังขยะ ไปแล้วหนึ่งเจอไปแล้วหนึ่งคนนะคะแม่มาขยับอยู่ตรงหน้าเราบันไดตรงนี้จะใช่ไหมอืมไม่น่าอุ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอกเหมือนเห็นข้างนอกเหมือนเห็นเดี๋ยวนะไปดูข้างนอกก่อนเหมือนเห็นว่าข้างนอกมีอะไรขยับนะเออจริงๆนะเหมือนเห็นนะทุกคนนะโดดไปได้ไหมเอ๊ะอ๋อนี่ไงเพื่อนเราลงมาแล้วอันนี้จะใช่ไหมเนี่ยไม่กล้าต่อยอ่ะเฮ้ยเพื่อนกล้าต่อยไหมเพื่อนเพื่อนเราก็ไม่กล้าต่อยเหมือนกันนะกลัวหัวใจลดไม่น่าใช่นะมันนิ่งเกินไปเฮ้ยอะไรอ่ะมีคำใบ้มีคำใบ้เอ้ยเจอคำใบ้โอเค อะไรนะ coffin coffin เหรอโลงศพเหรอ โลงศพอ่าโลงศพ แล้วมันโลงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยว เอ้า ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยโลงไหนอะโลงศพมีตรงที่เดียวปะ อ้า โลงศพโอ้โหเจอแล้วนะโอเค ให้ตายเถอะต่อยไปสองโลงเพิ่งเจอโลงที่สามอ้าววิ่งหนีต่อหน้าต่อตาเราเลยเหรอไม่น่าจะรอดนะแบบนี้ไม่น่าจะรอดนะเอ้ยเดี๋ยวไปไหนล่ะโอ้โหหนีไวด้วยไปไงหนีไวด้วยนะคะเดี๋ยวเจน่าวิ่งได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันหนีไวขนาดนั้นนะเฮ้ยไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ไงแอบเหรอแอบเหรอเดี๋ยวต่อยไม่ทันเอาดิเฮ้ยต่อยยังไงต่อยยังไงให้มันโดนอืมโหเดี๋ยวทุกคนคนนี้เขาหนีเก่งจริงเฮ้ยได้หัวใจเพิ่มเฮ้ยได้หัวใจเพิ่มอืมเก็บหัวใจก่อนเฮ้ยหนีไวมากเฮ้ยเพื่อนมาช่วยกันดิเพื่อนเอ้ยโหคนนี้หนีเก่งมากนี่ยังวิ่งไล่ตามกันอยู่เลยเจน่าเราต่อยไปต่อยเพื่อนโอ้ยโดนไหมโดนไหมไม่โดนแล้วเพื่อนโหสุดยอดเลยเพื่อนมันหนีเก่งมากเลยนี่เราต้องมาเสียเวลากับไอ้นี่เหรอเนี่ยเดี๋ยวอ้าวหมดเวลา หมดเวลาเฉย สรุปนะคนแอบก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดีนะคะอ่ะคนนี้ได้ เอ็ม วี พี ไปนะคะเสียเวลามากเลยกับการไปวิ่งต่อยของขวัญเมื่อกี้ <laughs> คนเมื่อกี้คือแบบว่าหนีเก่งมากนะโอ้โหในระหว่างนี้เรามาสุ่มกาชาปองอีกรอบนึงดีกว่านะคะอ่ะมาสุ่มกันนะ อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยอุ้ยได้เป็นเอ่อได้เป็นโต๊ะเหรอได้เป็น epic นะ epic โอเคอ่ะรู้สึกว่าเพื่อนเราไปโหวต classic mode กันหมดเลยนะคะในครั้งนี้ได้เล่นแต่ classic mode นะอ่ะต่อไปเราน่าจะได้เป็นคนแอบนะคิดว่าอ่าพี่นิวได้เป็นคนแอบนะคะมาดูกันเอ่อหุ้ยมีด่าน Demon Slayer ด้วยนะคะดาบพิฆาตอสูรโอ้โหทุกคนต่างเทใจให้ดาบ Demon Slayer นะคะสรุปแล้ว Demon Slayer ได้ไปเป็นอนิเมะที่พี่นิวชอบดูมากเลยนะมาถึงพี่นิวก็ได้เป็นเป็นโต๊ะนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไรได้ไหมเปลี่ยนเป็นพุ่มไม้นะโหพุ่มไม้ใหญ่จังอะโอเคโอเค ลองเปลี่ยนเป็นพุ่มไม้นะเราจะไปอยู่ตรงไหนให้มันเนียนเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปอยู่ให้มันเนียนเดี๋ยวต้องไปอยู่กับพวกพุ่มไม้อะกระโดดเข้าไปเลยรู้สึกว่ามีคนเป็นพุ่มไม้เยอะจังอะเดี๋ยวทำไมกระโดดไม่เข้าอ๋อนี่ไงเราต้องมาเข้าทางนี้นะคะเร็วๆสิจะหมดเวลาแอบแล้วเนี่ยเอ้ยมันไม่เข้าอะอุ้ยติดอะไรติดอะไรเออนั่นแหละเออไปไปไป ทางไหนอะทางนี้แล้วกันเนียนไหมเนี่ยไม่เนียนอะมันไม่เนียนทุกคนมันดูเป็นพุ่มไม้ที่ลอยอะเอ้ยทำไงดีอะถ้าขยับตอนนี้เจนน่ารู้แน่เฮ้ยถ้าขยับตอนนี้เจนน่ารู้แน่ ไม่นะเจนน่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอส่องก่อนเออ เจนน่าเจนน่าอ่ะยังอยู่ตรงนี้กันนะคะยังไม่มีใครข้ามมารู้สึกว่าคนนี้ยังไงคนนี้ยังไงไม่ข้ามมาอะไรต่อยเลยต่อยลมเหรอต่อยลม <laughs> เฮ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไปแล้วหนึ่งอุ้ยอุ้ยโดนแน่เลยเราอ่ะอุ้ยคนนี้ขยับคนนี้ขยับอ้า เออเพื่อนเราขยับไปแล้ว ในขณะที่พี่นิวนะคะมาคาอยู่บนก้อนหินตรงนี้เพื่อนรู้แน่มันไม่เนียน นั่นไงโอ้โหเพื่อนรู้ไปแล้วนะมันไม่เนียนอะ <laughs> ทำไมเจน่าเก่งจังอะอ่ะในระหว่างนี้นะเราก็มาสุ่มกาชาปองอีกนะคะได้อะไรแต่ละอย่างนี่คือไม่รู้เลยนะคะอันนี้ได้อะไรได้เป็นแว่นอ่ะอุ้ยอ่ะตั้งเลยสุ่มอีกอันนึงนะระหว่างที่รอเพื่อนได้อะไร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 อุ้ย ฮะ ตัวแลเป็นลิงบาบูน เป็นลิงบาบูนนะทุกคนนะอ๋อนี่ไงพี่นิวได้เป็นลิงบาบูนนะนี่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 เป็นตัวแลนะลิงบาบูนตัวนี้นะ อ่ะสรุปนะคะเราได้คนชนะไปแล้วนะในตามเมื่อกี้นี้นะอุ้ยฟิกเกอร์ชนะทุกคนเมื่อกี้ฟิกเกอร์ชนะ oh my god นะนานๆทีคนหาจะเป็นคนชนะก็เอาละค่ะทุกคนวันนี้พี่นิวก็ได้เข้ามาอัปเดตนะใน map Hide and Seek Transform นะคะมันก็แบบว่าได้มีการอัปเดตเป็นตัวละครเจน่าเข้ามานะคะเหมือนว่าเราเนี่ยเล่นซ่อนแอบกับเจน่าเลยอ่ะเดี๋ยวขอโหวตด่านก่อนนะคะอ่ะเป็นด่านโรงเรียนอุ๊ยทุกคนต่างไปด่านโรงเรียนกันหมดเลยนะโอเคและพี่นิวก็ได้เป็นเก้าอี้นะคะได้เป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้นะเออเป็นเก้าอี้ก็ดูน่ารักดีนะแต่ว่าเราต้องทำการเข้าไปในห้องเรียนปะเพราะว่าเก้าอี้อ่ะมันเหมาะกับการอยู่ในห้องเรียนนะห้องนี้ไม่เหมาะเลยนะตอนแรกว่าจะปิดคลิปเดี๋ยวขอไปแอบก่อนนะให้มันเนียนๆนะโอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไงให้มันเนียนเนี่ยโอ้ยเก้าอี้ก็มีโหเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออนี่นี่นี่เออนี่นี่นี่เอ้ยเนียนไหมเนียนไหมเฮ้ยได้อยู่นะ เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมันมันไม่ตรงเอาให้มันตรงๆเราต้องเอาให้มันตรงๆนะเฮ้ยตรงไหม ตรงไหมเนี่ยโอเคได้อยู่นะ เออนะโอเคเป็นเก้าอี้ขอแอบก่อนแล้วกันโอเคถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้นะคะแนะนำเลยเล่นกี่ทีก็สนุกนะคะแถมมีการอัปเดตใหม่เป็นเจน่าเจน่ามาเจน่ามันรู้ได้ไงโอ้ยรู้ได้ไงเนี่ยโอ้โห แล้วก็เจน่านี่เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจูขอส่องหน่อยสิอ่ะนี่ค่ะเจน่าหนึ่งนะคะเจน่าหนึ่งเจน่าสองนะคะอ่ะเจน่าสามเพื่อนเราคนนี้นะแอบเป็นกล้องจุลทรรศน์นะคะเป็นกล้องจุลทรรศน์อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์นะคะมาแอบตรงนี้โอ้โหเนียนมากส่วนคนนี้นะคะเป็นลูกบาสนะคะวิ่งไปวิ่งมาขนาดนี้นะคะตอนนี้นะคะเจน่ากำลังวิ่งไล่ลูกบาสแล้วนะคะโดนไหมโดนไปหนึ่งอ่าเสร็จไปเรียบร้อยนะคะบอกแล้วว่าเจน่าโหดๆทั้งนั้นแต่ละตัวนะคะเนี่ยโอ้ มีแต่เจน่าเจน่าแล้วก็เจน่านะคะ